ปลาเก๋าอะ มันนอนกับพื้น มันมีรูมันอยู่ การที่เราจะลากปลายางมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยบางทีอะมันโดนไปแล้วเพราะนี่เป็นบ่อบ่อตกครับมันโดนไปแล้วแล้วมันก็บางทีไม่กัด ทีเนี้ยเราได้เปรียบตรงที่เราใช้เดสโก้มันมีเสียง อ่ะมีเสียงเห็นว่าเมื่อกี้ผมตีอ่ะผมก็กระโดดคัน พอจังหวะที่เรากระโดดไปคันเนี้ย ฮะปลายางปกติไม่มีเสียงแต่ตัวเนี้ยหัว jig ตัวเนี้ยมีเสียง มีพู่มีเสียง อ่ะมันทนไม่ได้หรอกจิ๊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 กกัดนิดนึงไม่ต้องรีบวัดเพราะว่าปลาเก๋ามันจะฮุบฮุบ อ่ะคันปลาเก๋าอ่ะข้างบนมันแข็งพอคันก็ใช้แข็งๆหน่อยสิบยี่ห้านะครับอ่ะตัวนี้เดสโก้ใส่ปลายางโดน กินไม่ไกลกินไม่ใกล้ อ่ะโอเคตัวนี้ปล่อยแล้วนะ เรียบร้อย นี่ครับ มาดูใกล้อ่ะเดสโก้ เบ็ดเห็นว่าเบ็ดเนี่ยเบ็ดปลาเก๋าเลย ใหญ่จริงๆนะครับ เบ็ด เอ่อโอเนอร์ สอง เอ็กซ์ นะครับใส่กับปลายาง Gyro Star ตัวมันใหญ่ปลาเก๋าชอบเหยื่อใหญ่อยู่แล้วแล้วก็สำคัญมีเสียงกุ๊กกิ๊ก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  เดี๋ยวเราลองอีกที ลองเปลี่ยนสีปลายางมั่งแต่พู่เนี่ยได้เปรียบไปแล้วเพราะว่าพู่อ่ะ มันยั่วปลาเก๋าปลาเก๋าชอบไม่ชอบเหยื่อเร็วมากชอบเหยื่อช้าพู่ลงไปนะ ลงไปแล้วมันมีเสียงด้วยยุบยุบยุบอยู่ในน้ำบวกกับปลายางไป มีตัวล็อกสองชั้นหลุดยากไอ้ rattle นี่เขาเรียก rattle นะครับ rattle เสียงให้อยู่ข้างล่าง อย่าให้มันอยู่ข้างมันปรับได้ซ้ายขวา ให้อยู่ข้างล่างมันจะได้มีเสียง เวลาปลาเก๋ากินนะครับ เนี่ยเหยื่อเดสโก้หัวมันอยู่อย่างนี้ มันเสยขึ้นพอดี เวลาเขย่าปุ๊บมันจะมาอย่างนี้ ปลามาอย่างนี้ โดนเบ็ดใหญ่เหยื่อเนี่ยปลาเก๋าโดยเฉพาะเลยเราจะลากอย่างนี้ก็ได้ลาก ลากมานะครับลากมาแต่ว่าน้ำบ่อเนี้ยมันลึก VIP บ่อมันลึก ปลามันปลาเก๋ามันนอนพื้นฉะนั้นอยากให้เหยื่อลงไปเลย ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างปุ๊บแล้วเขย่า ให้มีเสียงมา แบบกุ๊ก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 ใช้เสียงเป็นประโยชน์ แต่เราต้องหาว่าปลามันกินลักษณะยังไงวันนี้ นะแน่นอนไหม แน่นอน เข้ามาเลยครับ
เขย่าเขย่าเขย่า
เขย่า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 ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย อันนี้ครับก็เจอเป็นตอนเช้านะครับ เมื่อเช้ายังไม่ได้ปลาเก๋า
ยัง
ยังไม่ได้ปลาเก๋าก็คือที่บ่อ VIP อ่ะมันมีทั้งปลาเก๋าและกระพงใช่ครับแล้วตอนแรกเราพี่เป้ก็ตีปลายางก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับผมตีปลายางอยู่โดนแต่กระพง
ปลายางปลายางเนี่ย ได้แต่กระพงคือตอนนี้แต่อยากได้ปลาเก๋าเราต้องเลือกเหยื่อที่แบบว่าเฉพาะเจาะจงโดยปลาเก๋าคือความจริงเนี้ยกระพงก็กิน แต่มันต้องเป็นกระพงที่ใหญ่พอสมควร
อืมใช่ครับ
เพราะมันหนักหัวมันหนักแล้วมาเป้ามันใหญ่แต่ปลาเก๋าอ่ะมันชอบเป้าใหญ่อยู่แล้วแล้วคืออย่างที่บอกไปว่า มันต้องการเป้า แล้วก็ต้องการเวลาที่กินเหยื่อและเหยื่อตัวนี้ เรา วิธีการที่ผมบอกพี่ไป
เขย่าเขย่า
เออปลามันนอนอยู่อ่ะมันเขย่ามามันเขย่ามาถ้าเป็นปลายางปกติเราจะลากเลยแต่ตัวเนี้ยหัวมันหนักแล้วมันมีเสียง
ใช่ครับ มีเสียงด้วย
เราล่อมันนะครับนะเราล่อมันให้มันกัดเพราะยังไงมันนอนพื้นอยู่แล้วแล้วเหยื่อนี่อยู่พื้น ก็โดนไปอันนี้ก็เมื่อกี้โดนไป สองทีได้ตัวหนึ่ง
อืมหลุดไปตัวได้ตัว
เบ็ดใหญ่แน่นอนตัวนี้
อืมหมดสิทธิ์หลุด
ทะลุหมดติดหลุดเบ็ดใหญ่มาก
เข้ามุมปาก
มันใส่กับปลายางอะไรก็ได้ความจริงใส่เหยื่อแบบเหยื่อยางชิ้นไหนก็ได้นะครับ ได้หมด เป็นข้อได้เปรียบ เขย่าก๊ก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 เล็ม วันนี้ดูตัวนี้ ทะลุกระโหลกเลยนะเบ็ดใหญ่ เหยื่อสับประหลาดปลาก็โดนอีกแล้ว บอกแล้วริมเนี้ยต้องโดนต้องมีใช่ไหมเวลาเราเดินเหยื่อเราไม่ได้เดินแรงเลยเขย่ากุ๊ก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 เขย่ากึ้ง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 เหมือนเหมือนเหยื่อติดต่อเลยบางทีเขย่าตึ้ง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 เขย่าแรงๆรัวๆมันมีเสียง ทนไม่ไหวแล้วตึ้งตึ้งตึ้ง เห็นไหมครับเวลา ตกปลาเก๋าไม่ต้องรีบเดินเหยื่อใช้ปลายคันคันแข็งกระเดากุ้งกุ้งกุ้งคันแข็งแอคมันออกแรงเพราะเหยื่อมันหนักกุ้ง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 มาริมตลิ่งก็กิน แต่ละตัวที่กินอ่ะ ห้าเมตรหกเมตรเองจังหวะที่มันกิน เหยื่อ Geecrack Deesco
มุมเนี้ยหลายตัวแล้ว มันเหมือนมันอยู่หลุมตรงเนี้ย หลายตัว
ตัวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนปลายางเปลี่ยนใหม่ตัวนี้ใช้เป็นอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดู นี่ ตัวนี้หางหางตัวไหลมากเลย บาร์เกอร์ ตัวนี้เป็น เหยื่อสับประหลาดของ Geecrack นะครับตัวใหญ่ บวกกับเหยื่อเดสโก้มีเสียง ได้ปลาเก๋าอีกตัวแล้ว ตอนแรกจับคู่เดสโก้กับปลายาง Gyro Star นะครับก็ปลาเริ่มกินช้าแล้วไม่กินนี่มันกลางวันแล้ว ก็เลยเปลี่ยนเป็นใหม่เป็น อ่าเหยื่อสับประหลาด ของแปลก ตรงนี้ก่อน เป็นนี่เป็นตัวอีกตัวหนึ่งของ Geecrack ครับเป็น เบอร์เกอร์ ตัวใหญ่ แต่มันเป็นสัตว์ประหลาดมากเลยเขาทำไว้ตกปลาแบส แต่ปลาเก๋าบ้านเราชอบเหยื่อสัตว์ประหลาดเหยื่อ action แปลกๆตัวนี้หางมันจะแรงกว่าปลายางครับเพราะว่ามันยาวกว่า นะครับมันจะสายแรงกว่า ใส่กับเดสโก้แล้วก็กินช้ามาก ข้างตอตอเนี่ยครับข้างตอ ก็เลย ใช้วิธีหยกหยกแล้วเขย่าพอเขย่าปุ๊บมีเสียงและหางเนี่ย <laughs> มัน แรงมาก นะครับ ตรงนี้เลยใกล้ๆเดี๋ยวลอง อีกทีหนึ่งเพราะตอนแรกใช้ปลายางสีดำแล้วก็เป็นไจโรสตาร์สีขาว สีขาวตอนแรกช้า กัดบ้างแต่ว่ามันไม่ไม่เต็มที่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ของแปลกลงไปก็โดนเลย เบ็ดแข็งมาก โดน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเดสโก้ยี่สิบเอ็ดกรัม หนักขึ้น มันก็จะ ส่งเหยื่อได้แม่นขึ้นนะครับเวลาส่งเหยื่อผมใช้ จะยางตัวใหญ่ด้วย ครับ คันก็ bottom up สิบยี่ห้า ครับมันเลย ส่งเหยื่อแม่นครับเข้าไปจุ๊บข้างใน แต่ที่สำคัญคือเวลาตกปลาเก๋าเนี่ย เราไม่ปลาเก๋ามันไม่อยู่ไกลมันอยู่กำแพงเสาเนี่ย การที่จะเอาให้ได้ปลาเนี่ยปลาเก๋าอ่ะมันมุดมากอย่างตัวเมื่อกี้ที่เห็นตัวแรกนะครับไอตัวเมื่อกี้ <laughs> โลกว่าแต่กินระยะใกล้ใกล้มากมันกดสิบยี่ห้ากดปุ๊บกดอยู่แค่นี้เลยแต่คิดดูถ้าเกิดมันอยู่ตรงนั้นน่ะ การที่ได้ตัวมันอ่ะมันไม่ง่ายนะครับเพราะว่าปลาเก๋ามันเป็นปลาที่สู้ดีมันไม่สู้ไกลหรอกมันสู้ใกล้แต่มันแบบว่ามันกดปึ้งปึ้งปึ้งเข้าไปในเสาเนี่ยคันที่จะออกมาได้ก็ผมจะเล่นสิบยี่ห้าเท่านั้นใหญ่ เป้งเดียวแล้วก็มันจะไม่ออกมาทันทีหรอกล้างมันไว้ก่อนก็จะออกมา กินใกล้ด้วย เหยื่อใหญ่ ถ้าเหยื่อใหญ่นะเบ็ดใหญ่ด้วย การที่จะ set hook อ่ะด้วยคัน weight อ่อนๆอ่ะมันเซ็ตไม่เข้า เราเลยต้องใช้ weight ให้เหมาะสมกับเหยื่อ เราไม่รู้หรอกปลาให้เราตกได้ใหญ่แค่ไหนแต่ให้เหมาะกับเหยื่อกับอุปกรณ์ที่เราใช้ เหยื่อใหญ่ ปึ้ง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 มาเลย เอาปลาให้ได้ดีกว่าดีกว่าไปเล่นเล่นแล้วต้องวิ่งไปนู่นกว่าจะได้ตัว ถ้าตีหมายข้างนอกอย่างเงี้ยใช้คันอ่อนลงมาก็ได้นะครับแต่ลมแรงอย่างนี้ต้องการตีให้แม่นเหยื่อน้ำหนักมาก ใช้นี่ดีกว่าสิบยี่ห้า เฮฟวี่ เนี่ยไอตัวเนี้ยสองทีละ กัดระแวงมากเลย ข้างเสาเนี่ย ไม่ยอมได้ตัวที นี่ไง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 บอกแล้วว่าต้องได้ยึกยึกนะยึกเบาๆยึกเบาๆ โอ้โห เห็นไหมดึงปึ๊บมันออกมาเลย นี่นะครับ คันแข็งดึงออกจากเสาได้เลย นะ นี่อ่ะ เฮ้ย เอ๊ะเห็นนะ แน่นอน <laughs> นี่บอกเลยว่ามันกินระแวงเมื่อกี้กัดตึ้งตึ้ง ที่เมื่อกี้กัดอยู่นะครับมันยังไม่ได้ตัวแต่เมื่อกี้เขย่าโยกยุ่งยุ่งยุ่งเห็นไหมผมโยกอ่ะ ยุ่งยุ่งอยู่แค่เนี้ยโดน หมอ เดสโก้ก็อย่าสปลาดก็ geecrack ต่อแหละ <laughs> หมอทะเลลูกผสม โอเคสุดยอด นี่ นี่เสียง ตกลงว่าวันนี้นะ ปลากิน เหยื่อใหญ่ แล้วก็แอค แรงๆแต่ว่าช้าๆคือแบบมันมันสายปุ้งปุ้งปุ้งอยู่กับที่คือปลา ที่ตกวันนี้นะครับ มัน มันกินอ่ะคือปลาเก๋ามันนอนอยู่กับที่แต่ถ้าเราลากเหยื่อยางอ่ะปลายางผ่านธรรมดา ไม่เอาเลยวันนี้เดินดูไม่เอาเลย จนเรา มาใช้เดสโก้นะครับ มีพู่ นะครับเราเวลาผมใช้คันเนี่ยกระตุกจุ๊บพู่ก็ออกออก action ปลายางที่ใส่ไปมันก็จะออก action แล้วก็มีเสียงด้วยเวลาเขย่าแล้วปลากินใกล้พอเวลาปลากินใกล้อ่ะถ้าเกิดเราเรา กรอปลายางมาเรื่อยๆจังหวะที่มันจะ strike เหยื่อมันหมดเร็วฉะนั้นเราต้องยกอยู่ใกล้ๆใกล้ๆเพราะมันปลามันอยู่ บนกำแพงแบบข้างกำแพง เหยื่อที่ออก action ได้นานนะครับกับพื้นที่แคบๆปลายาง กับโปรเจกต์เดสโก้